สวัสดีครับ วันนี้พี่เบสมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องระบบการศึกษานิวซีแลนด์กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะพูดเน้นย้ำในเรื่องของระดับมัธยมเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันนะครับที่เหตุผลว่าทำไมเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองถึงนิยมส่งนักเรียนไปเรียนที่ประเทศนิวซีแลนด์กันนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการค้นหาตัวเองนะครับประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยระบบการศึกษาเขาออกแบบมาได้เป็นอย่างดีเนาะก็จะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเรียนได้หลากหลายวิชาเรียนเพื่อค้นหาตัวเองก่อนที่จะเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยนะครับโดยหลักสูตรของ NCQA เนี่ยซึ่งเป็นหลักสูตรท้องถิ่นของนิวซีแลนด์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลักๆ 2 ส่วนเนาะในเรื่องของวิชาเรียนจะเป็นในส่วนของ Academic คือวิชาที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของวิชาการ แล้วก็ส่วนของการปฏิบัตินะครับเน้นเรื่องของการฝึกจริงทำจริง ปฏิบัติจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะกับเด็กๆ ในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเด็กที่อาจจะเหมาะกับการไปเรียนในสายวิชาการ หรือเด็กที่อาจจะไม่ได้เก่งวิชาการแต่ชอบปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรของนิวซีแลนด์ตอบโจทย์ทุกรูปแบบเลย เมื่อสักครู่นี้เราได้พูดคุยในส่วนของหลักสูตรกันไปนิดนึงนะครับ แต่นอกจากหลักสูตรของ NCQA ที่โรงเรียนมัธยมที่ประเทศนิวซีแลนด์นำเสนอนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ โรงเรียนก็มีนำเสนอหลากหลายหลักสูตรด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น IB นะครับ รวมถึง A-Level ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้อง ๆ สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าอยากจะเรียนในหลักสูตรของ NCQA IB หรือ A-Level ในส่วนของที่พักนะครับ ที่พักของประเทศนิวซีแลนด์หลัก ๆ แล้วเนี่ยก็จะมีให้เลือก 2 อย่างนะครับ ก็เป็นในส่วนของที่พักแบบหอพัก แล้วก็ที่พักแบบ host family นะครับ ซึ่งก็สามารถเลือกได้นะครับ บางโรงเรียนอาจจะมีเฉพาะ host บางโรงเรียนอาจจะมีเฉพาะ boarding หรือหอพัก หรือบางโรงเรียนอาจจะ offer ทั้ง 2 อย่างเลยนะครับ ก็เป็น option ที่ดีสำหรับผู้ปกครองเช่นเดียวกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เมื่อคนคิดถึงประเทศนิวซีแลนด์ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ความสะดวกสบาย การเป็นอยู่อย่างง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่เหมาะอย่างยิ่งในการที่นักเรียนจะเจริญเติบโตขึ้นมา โดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่นเนาะ เพราะว่าสิ่งล่อตาล่อใจอาจจะไม่ได้มากนัก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายนั่นเอง การไปเรียนมัธยมที่นิวซีแลนด์เนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยถือว่าไม่แพงมากนักนะครับโดยเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าประเทศนิวซีแลนด์อนุญาตให้นักเรียนต่างชาติสามารถเรียนในโรงเรียนรัฐบาลได้ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายก็จะค่อนข้างหลากหลายนะครับ โดยที่ค่าใช้จ่ายในส่วนของโรงเรียนรัฐบาลก็จะถูกหน่อย โรงเรียนเอกชนก็จะแพงขึ้นนะครับ และก็ยังขึ้นอยู่กับประเภทของที่พักด้วยเช่นเดียวกันครับ และสุดท้ายนะครับ โรงเรียนมัธยมที่ประเทศนิวซีแลนด์ส่วนใหญ่นะครับ ต้อนรับนักเรียนต่างชาติ และมีการ support นักเรียนต่างชาติเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนที่อาจจะยังไม่ได้ภาษาอังกฤษที่แข็งแรงมากนะครับ ทางโรงเรียนเนี่ยจะมี ESOL support ให้ก็จะเป็นคลาสเรียนภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะ เพื่อที่จะ boost up ภาษาอังกฤษ แล้วน้องๆก็ยังได้เครดิตด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยตอบโจทย์นักเรียนต่างชาติอย่างน้องๆคนไทยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูประเภทของโรงเรียนกันนะครับ ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเขาแบ่งโรงเรียนออกเป็น 1 โรงเรียนรัฐบาล ก็คือเป็นโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนอาจจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับนักเรียนต่อห้องอาจจะค่อนข้างเยอะหน่อยสำหรับนักเรียนท้องถิ่นเนี่ยเขาจะเป็น zoning school เด็กคนไหนใกล้ที่ไหนเข้าโรงเรียนนั้น แต่สำหรับเรานักเรียนต่างชาติสามารถเลือกโรงเรียนได้เลยตามที่ต้องการนะครับอีกประเภทหนึ่งที่คนไทยรู้จักอยู่แล้วก็คือโรงเรียนเอกชนนะครับโรงเรียนเอกชนก็จะค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับนักเรียนต่อห้องอาจจะน้อยหน่อย นักเรียนทั้งโรงเรียนอาจจะน้อยหน่อย แต่ว่า Facility อะไรต่างๆ ก็อาจจะค่อนข้างใหม่และทันสมัยพอสมควร และอีกประเภทสุดท้ายก็คือประเภทของ State Integrated หรือกึ่งรัฐบาลกึ่งเอกชน ซึ่งโรงเรียนประเภทนี้จะเกี่ยวข้องกับศาสนาเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ประมาณตรงกลางเช่นเดียวกันนะครับสำหรับระบบการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ในส่วนของระดับมัธยมเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาเริ่มกันที่เยีย9เพราะฉะนั้นผู้ปกครองมักจะเห็นว่าโรงเรียนมัธยมส่วนใหญ่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยจะเริ่มรับตั้งแต่เยีย9หรืออายุประมาณ 13-14 ปีขึ้นไปนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยหลายๆโรงเรียนนะครับก็รับน้องๆตั้งแต่เยีย7ก็คืออายุประมาณ 11-12 ปีด้วยเช่นกันนะครับ โดยบางโรงเรียนเนี่ยอาจจะรับตั้งแต่เยีย7จนถึงเยีย13 เลยนะครับ แต่อาจจะหายากหน่อย หรือบางโรงเรียนอาจจะรับตั้งแต่เยีย7 8 9 นะครับ แล้วก็ไปเริ่มอีกที9ถึง13 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของ 7 8 9 เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น Junior High Junior High School เนาะหรือ Intermediate School นะครับ ก็จะมีชื่อเรียกประมาณนี้นะครับสำหรับผู้ปกครองนะครับมักจะถามว่า เอ้ย แล้วน้องจบจากป .6 จบจากม .1 หรือม .3 บ้านเราจะไปต่อที่นิวซีแลนด์เลยได้ไหม จริงๆ ถือว่าต่อได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาดูอายุเป็นหลักนะครับ โดยการวัดชั้นปีเนี่ยเขาจะตัดกันตอนเดือนมกราคมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันที่ 31 มกราคมถึงอายุเท่าไหร่แล้ว เราก็มาเทียบอายุตามตารางกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นชั้นปีที่เด็กไทยมักจะไปมากที่สุดคือ Year 10 โดยปกติ Year 10 เนี่ยน้องๆจะอายุ 14 ปี แต่ถ้าเป็นเด็กนักเรียนต่างชาติอาจจะบวกไปอีกหนึ่งก็อาจจะเป็นอายุ 15 ปีถึงจะเข้า Year 10 นะครับ ประมาณนี้เนาะ ลองดูตามตารางกันดูนะครับ ทีนี้ชั้นปีที่สำคัญสำหรับการเรียนนะครับ ในการเก็บหน่วยกิตเพื่อจบการศึกษาจะเริ่มที่ชั้นปี Year 11 Year 12 และ Year 13 นะครับ โดยในแต่ละปีเขาจะมีวุฒิการศึกษาที่บ่งบอกไว้เลยนะครับ Year 11 จะมีวุฒิการศึกษาเขาเรียกว่า NCEA Level 1 Year 12 จะมีวุฒิเรียกว่า NCEA Level 2 แล้วก็ Year 13 เรียกว่า NCEA Level 3 นะครับ และเมื่อจบ NCEA Level 3 แล้วนะครับ น้องๆ ถ้าต้องการเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่ประเทศนิวซีแลนด์ก็จะเรียนต่ออีกแค่เพียง 3 ปีเท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีกลับมาแล้วนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับ น้องๆ คนไหนที่ตั้งใจที่จะไปเรียนที่นิวซีแลนด์เพื่อที่จะกลับมาต่อหลักสูตรอินเตอร์นะครับในมหาวิทยาลัยปริญญาตรีบ้านเรานะครับ สามารถจบได้แค่ NCEA Level 2 นะครับ ไม่ต้องเรียน Year 13 ไม่ต้อง Level 3 ก็สามารถที่จะเทียบระดับชั้นวุฒิการศึกษากลับมาต่อที่มหาวิทยาลัยหลักสูตรอินเตอร์บ้านเราได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าทำยังไงน้องๆ ถึงจะได้วุฒิ NCEA Level 1 Level 2 และ Level 3 นะครับ เอาเป็นสั้นๆก่อนเนาะ ถ้าใครสนใจจริงๆ ให้ผู้ปกครองนัดพี่เบสเข้ามาคุยกันนะครับ เพราะรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ แต่อันนี้พยายามให้ทำความเข้าใจคร่าวๆก่อนสำหรับการที่น้องๆ จะได้วุฒิ NCEA Level 1 นั้น น้องๆ จะต้องเรียนให้ได้ครบ 80 หน่วยกิตนะครับจาก NCEA Level 1 นะครับ โดยที่ใน 80 หน่วยกิตจะต้องประกอบไปด้วย วิชาเลขหรือ numeracy นะครับ 10 หน่วยกิต และวิชาที่เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษหรือ literacy อีก 10 หน่วยกิตนะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อจบ NCEA Level 1 แล้วนะครับ ยังไม่สามารถที่จะนำไปใช้ต่อใด ๆ ได้นะครับ น้องๆ ก็จะต้องขึ้นชั้นปี 12 หรือ Year 12 เพื่อให้ได้วุฒิ NCEA Level 2 นั่นเองนะครับ การจะได้วุฒิ NCEA Level 2 นะ น้องๆ จะต้องเก็บหน่วยกิตในระดับ NCEA Level 2 หรือสูงกว่านะครับ อย่างน้อย 60 หน่วยกิตนะครับ โดยที่สามารถยืมนะครับ 20 หน่วยกิตมาจาก NCEA Level 1 ได้นะครับ เพราะฉะนั้นรวมเป็น 80 หน่วยกิตนะครับ โดยมีเงื่อนไขเช่นเดียวกันก็คือใน 80 หน่วยกิตเนี้ยจะต้องประกอบไปด้วย literacy 10 หน่วยกิตหรือภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็วิชาที่เกี่ยวข้องกับเลขอีก 10 หน่วยกิตนั่นเองนะครับ เมื่อจบ NCEA Level 2 แล้วย้ำอีกครั้งหนึ่ง น้องๆที่จะกลับมาเมืองไทย สามารถที่จะจบด้วยวุฒิ Level 2 แล้วมาต่อเข้ามหาวิทยาลัยในหลักสูตรอินเตอร์บ้านเราได้เลยนะครับ และสำหรับน้องๆที่อยากเรียนต่อปริญญาตรีที่ประเทศนิวซีแลนด์ก็จะต้องเรียนให้จบในวุฒิการศึกษา NCEA Level 3 นั่นเองนะครับสำหรับ NCEA Level 3 น้องๆจะได้ก็ต่อเมื่อน้องๆเก็บหน่วยกิตของ Level 3 ได้ 60 หน่วยกิตนะครับ และก็ยังสามารถยืมจาก NCEA Level 2 มาได้อีก 20 หน่วยกิต Total เป็น 80 หน่วยกิตนะครับ และยังมีเงื่อนไขเดิมก็คือ จะต้องมีวิชาที่เกี่ยวข้องกับ Literacy จาก Level 1 หรือสูงกว่า 10 หน่วยกิต แล้วก็จาก Numeracy จาก Level 1 หรือสูงกว่าอีก 10 หน่วยกิตเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอสำหรับน้องๆที่อยากจะเรียนต่อที่นิวซีแลนด์นะครับ นอกจากน้องๆจะได้ NCEA Level 3 แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่น้องจะต้องได้ก็คือเขาเรียกว่า University Entrance นั่นเองนะครับสำหรับการที่จะได้ University Entrance นะครับ น้องๆจะต้องมี 3 วิชา Major เนาะ โดยแต่ละวิชาเนี่ยจะต้องเป็น approved subject ก็คือเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับวิชาการนั่นแหละนะครับ และก็ 3 วิชานี้เนี่ยน้องๆจะต้องได้อย่างน้อย 14 หน่วยกิตขึ้นไปนะครับในแต่ละรายวิชานะครับ นอกเหนือจากนั้นน้องๆยังจะต้องได้วิชาที่เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษหรือ literacy ในระดับ level 2 นะครับ โดยแบ่งออกเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับ reading 5 หน่วยกิต และวิชาที่เกี่ยวข้องกับ writing อีก 5 หน่วยกิต และจุดสุดท้ายนะครับ กว่าที่จะได้ UE มาหรือ University Entrance มา น้องๆ ก็จะต้องได้ในส่วนของ Numeracy ด้วย แต่ Numeracy เนี่ยน้องๆ จะต้องได้อีก 10 หน่วยกิตนะครับ โดยที่มาจาก NCEA Level 1 หรือสูงกว่านะครับ เมื่อรวมทั้งหมดต่างๆ เหล่านี้จะรวมเป็น University Entrance Requirement นะครับ เมื่อได้เครดิตมาครบแล้วน้องๆ ก็จะมีการแปลงคะแนนนะครับ แล้วก็จะเทียบกับคะแนนที่เราได้ไปเทียบกับ requirement ของที่แต่ละมหาวิทยาลัย เพื่อสมัครเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนั้นๆ นั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ พี่เบสอยากจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในส่วนของการสอบ การสอบที่นิวซีแลนด์เนี่ยจะแบ่งการสอบออกเป็น 2 ส่วนนะครับเขาเรียกว่า internal exam กับ external exam นะครับ การสอบแบบ internal exam ส่วนใหญ่จะเป็นการสอบในช่วงของเทอม 1 เทอม 2 และเทอม 3 ซึ่งการสอบเนี่ยจะเป็นการสอบวัดระดับภายในโรงเรียน และได้เครดิตเหมือนกับการสอบ external นะครับสำหรับการสอบ external เนี่ยจะมีการสอบหลักๆ ในเทอม 4 นั่นเองนะครับ โดยที่การสอบ external เป็นการสอบพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ บางวิชาจะมีการสอบทั้ง internal และ external หรือบางวิชาจะมีการสอบเฉพาะ external ก็ได้นะครับ นั้นขึ้นอยู่กับสาขารายวิชาต่างๆ ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเกรด ในส่วนของการวัดเกรดนะครับ ที่นิวซีแลนด์เนี่ยจะมีการวัดเกรด 2 แบบนะครับ เอาแบบแรกก่อนก็คือ achievement standard achievement standard จะมีเกรดออกเป็น 4 เกรดนะครับ not achieve achieve merit แล้วก็ excellent นะครับ เทียบง่ายๆนะ excellent ก็เหมือนกับ 4 merit ก็เหมือนกับ 3 achieve ก็เหมือนกับ 2 ในขณะที่ not achieve เหมือนกับ 0 หรือ 1 อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆเนาะ แล้วก็การวัดเกรดอีกแบบหนึ่งก็คือการวัดเกรดแบบ unit standard นะครับ การวัดเกรดแบบ unit standard เนี่ยจะมีแค่ 2 เกรดเท่านั้นคือ pass or fail นะครับ achieve กับ not achieve เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องบางคนบอกว่า พี่ทำไมผมเรียนได้สอบได้เต็มเลยทำไมผมได้แค่ achieve เพราะน้องไปเรียนแบบ unit standard นะครับมีเป็นการวัดผลแบบ unit standard เพราะฉะนั้นสูงสุดที่คะแนนที่จะได้ก็คือการผ่านเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆ อย่าลงแต่ unit standard subject นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเกรด GPA จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สำหรับประเทศนิวซีแลนด์นะครับแบ่งเทอมการศึกษาออกเป็นทั้งหมด 4 เทอมด้วยกันนะครับ โดยเทอม 1 เขาจะเริ่มประมาณปลายเดือนมกรานะครับหรือต้นเดือนกุมภานะครับแล้วก็จะไปจบที่ประมาณเดือนเมษายนนะครับหลังจากนั้นเทอม 2 จะเริ่มประมาณเดือนพฤษภานะครับไปจบที่ประมาณปลายเดือน June นะครับแล้วก็เทอม 3 เขาจะเริ่มกันที่ประมาณเดือนกรกฎาคม ไปจบที่ประมาณเดือนกันยายนสำหรับช่วงของเทอม4นะครับจะไปเริ่มกันเดือนตุลาคม และจะไปจบกันในเดือนธันวาคมนะครับโดยเทอม4เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการเตรียมสอบนะครับแล้วก็การสอบนะครับการเรียนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ในช่วงของเทอมที่ 4 นี้นะครับสำหรับรายวิชาเรียนนะครับอย่างที่พี่เบสเกริ่นไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับวิชาเรียนเพื่อให้เข้าใจง่ายๆเนาะที่นิวซีแลนด์จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนของวิชาการกับส่วนของที่การเน้นปฏิบัตินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชั้นปีที่ 11 12 และ 13 นะครับในส่วนของชั้นปีเด็กๆนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นวิชาบังคับ อาจจะมีวิชาให้เลือกบ้างบางวิชานะครับสำหรับวิชาเรียนนะครับเขาก็จะแบ่งเป็น ฟิสิกส์เคมีชีวะเลขนะครับ เลขเขาก็จะแบ่งตามเนื้อหาไปเลย ไม่ว่าจะเป็น Calculus Stat นะครับ ส่วนวิชาอื่นๆ เช่น Business Econ นะครับ รวมถึงวิชาถ่ายรูป วิชาทำอาหาร วิชาขี่ม้า วิชา outdoor education ก็คือเหมือนลูกเสือบ้านเราแต่ได้เครดิตด้วยนะ แล้วก็หลากหลายวิชาอื่นๆมากมายเลยที่ทางประเทศนิวซีแลนด์ได้จัดหลักสูตรเอาไว้เพื่อให้น้องๆได้ค้นหาตัวเองนะครับ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบด้วยนะครับนั้นการเรียนจะประกอบไปด้วยความสุขแล้วก็ความรู้นะครับ สำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผู้ปกครองต้องอยากรู้แน่ๆเลยนะครับก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับค่าใช้จ่ายของการไปเรียนมัธยมที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับเริ่มต้นที่ประมาณ 20,000 กว่าเหรียญจนถึงประมาณ 30,000 เหรียญนะเอาง่ายๆเนาะ30,000 เหรียญคูณประมาณตอนนี้ประมาณ 22 บาทนะครับก็ประมาณ 600,000 ถึง 700,000 บาทนะครับค่าใช้จ่ายตรงนี้เบื้องต้นตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่รวมในส่วนของค่าเล่าเรียน ค่าที่พัก ค่าอาหารนะครับแล้วก็ค่าวีซ่าค่าชุดนักเรียนค่าประกันต่างๆ เหล่านี้นะครับค่าใช้จ่ายที่ไม่รวมเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าตั๋วเครื่องบินนะครับค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับค่านั่งรถบัสไปโรงเรียน ค่าเรียนพิเศษเพิ่มเติมต่างๆ เหล่านี้นะครับซึ่งพี่เบสคำนวณคร่าวๆแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณสักประมาณ 150,000 ถึง 200,000 บาทต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นคร่าวๆแล้วผู้ปกครองก็ควรจะมีงบประมาณอยู่ 700,000 ถึง 800,000 บาทต่อปีเป็นอย่างน้อยนะครับในการส่งน้องๆไปเรียนมัธยมที่นิวซีแลนด์1ปีด้วยกัน ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลสั้นๆ ง่ายๆ ที่พี่เบสพยายามจะให้ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆเข้าใจในเรื่องของระบบการศึกษาในระดับมัธยมของที่นิวซีแลนด์เบื้องต้นนะครับสำหรับน้องๆ หรือผู้ปกครองคนไหนที่สนใจที่อยากจะคุยใน detail นะครับว่าควรเข้าชั้นปีไหน ควรเลือกโรงเรียนไหนเมืองไหนอย่างไรนะครับรวมถึงการวางแผนการศึกษา การที่จะให้เจนดูแลน้องๆ ไปจนจบการศึกษาเนี่ยก็สามารถติดต่อกับทางพี่เบสเข้ามาได้เลยนะครับที่ Line ID ตรงนี้ หรือเข้าไปดูเว็บไซต์เพิ่มเติมได้ตรงนี้ได้เลยนะครับฝากติดตามคลิปอื่นๆ ที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับการเรียนต่อต่างประเทศที่ GENT Channel ได้เลยนะครับ